สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอนำเสนอนวัตกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ที่มีชื่อว่า เครื่องจ่ายยาอัจฉริยะมัลติฟังก์ชัน Multifunctional Smart Medicine Dispenser
ปัจจุบันประเทศไทยมีประชากรผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มีโรคประจำตัว ซึ่งส่งผลให้ผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุจะต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุ อาจมีปัญหาหลงลืม อาจทำให้ลืมกินยา หรือกินยาไม่ตรงเวลา ซึ่งจะส่งผลให้การรักษาไม่ได้ประสิทธิภาพตามต้องการ
และเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันที่บุตรหลานต้องทำงานนอกบ้านทำให้ไม่มีเวลาดูแลผู้ป่วย จากปัญหาดังกล่าว ทางคณะผู้จัดทำจึงคิดค้นนวัตกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ ที่มีชื่อว่าเครื่องจ่ายยาอัจฉริยะมัลติฟังก์ชัน
คุณสมบัติของเครื่องจ่ายยาอัจฉริยะมัลติฟังก์ชัน เป็นนวัตกรรมที่สามารถจ่ายยาได้อัตโนมัติ ควบคุมการทำงานด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ ซึ่งจะมีหลายฟังก์ชันในการใช้งานได้แก่ จ่ายยาอัตโนมัติ มีการส่งเสียงแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาทานยา มีการส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังไลน์ของผู้ดูแล เมื่อไม่ได้รับยาและเมื่อกดปุ่มขอความช่วยเหลือ
และมีเสียงแจ้งเตือนสามภาษา นอกจากนี้ยังสามารถเคลื่อนที่ได้สะดวกครับ
หลักการทำงานของเครื่อง เมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้ เซอร์โวตัวที่ 1 จะทำการปัดกล่องยามายังช่องรับยา และจะมีการส่งเสียงแจ้งเตือนจากลำโพงว่าได้เวลาทานยาแล้วครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยทานยาตรงเวลา เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุจะคอยตรวจจับการหยิบยา เมื่อพบการหยิบยาแล้วจะสั่งให้ลำโพงหยุดการแจ้งเตือนครับ
ได้เวลาทานยาแล้วค่ะ It's time to take the medicine. 是时候吃药了。
ส่วนในกรณีที่ผู้ป่วยไม่ได้ทานยาตรงตามเวลานะครับลำโพงจะส่งเสียงการแจ้งเตือนจนกว่าจะครบเวลาที่กำหนดไว้ จากนั้นเซอร์โวตัวที่ 2 จะทำการปัดกล่องยามายังช่องพักยา เพื่อให้อัลตราโซนิกเซนเซอร์ตรวจจับกล่องยาที่ร่วงลงมา เมื่ออัลตราโซนิกเซนเซอร์ตรวจจับกล่องยาที่ร่วงลงมาแล้ว จะส่งการแจ้งเตือนไปยังกลุ่มไลน์ของผู้ดูแลว่ายังไม่ได้ทานยา จนกว่าอัลตราโซนิกเซนเซอร์จะตรวจไม่พบกล่องยาครับ
ได้เวลาทานยาแล้วค่ะ It's time to take the medicine แล้วค่ะ It's time to take the medicine. 是时候吃药了。
เครื่องจ่ายยาอัจฉริยะมัลติฟังก์ชันประกอบไปด้วย ช่องสำหรับใส่กล่องยา เซอร์โวตัวที่ 1 ลำโพง เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ ช่องรับยา เซอร์โวตัวที่2 อัลตราโซนิกเซนเซอร์ และช่องพักยาครับ
การนำไปใช้ประโยชน์ เป็นนวัตกรรมที่อำนวยความสะดวก และสามารถแจ้งเตือนให้ผู้ป่วยทานยาได้ตรงเวลา เป็นเครื่องมือต้นแบบในการจ่ายยาอัตโนมัติ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่ต้องทานยาเป็นประจำ
นอกจากนี้ยังสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ และขยายผลในเชิงพาณิชย์
ก่อนจะจากอยากจะบอก นวัตกรรุ่นใหม่ใส่ใจเทคโนโลยี เพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน